สวัสดีครับ ราชบุรีมีดีอะไรมาดูกันครับ นี่นะครับ แนะนำเป็นรถไถคูโบต้า อีกหนึ่งคันนะครับ จี ที สาม นะครับ คือ ยี่สิบสาม แรงนะครับ สเปคนี้จะไป ยุโรปกับอเมริกานะครับ แต่ถ้าอยู่ในญี่ปุ่นจะเป็น จี แอล นะครับ ตัวนี้จะเป็น ยี่สิบสาม แรง สี่ สูบ ก็คร่าวๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น โฟร์ wheel แล้วก็ เป็น โฟร์ wheel นะครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นเป็น power นะครับ พวงมาลัย power พี เอส power steering นี่นะครับ แล้วก็ มี diff lock แล้วก็ พี ที โอ สาม ระดับ ตัวนี้ก็ปิดเปิดวาล์วไฮดรอลิกนะครับ พี ที โอ พี ที โอ ข้อดีมันคือ พี ที โอ สามารถมี reverse และ forward นะครับ ปั่นเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นปลด four นะครับ four ไม่ four นะครับ ส่วนเกียร์ก็จะมี อยู่นี่นะครับ มี สามเกียร์ เดินหน้านะครับ แล้วก็หนึ่งถอยหลัง แล้วก็มีช้ามีเร็วนะครับ เกียร์เยอะนะครับ ตัวนี้ ส่วนให้ พี ที โอ ก็จะมี สอง สองแบบนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เป็นปรับไฟฟ้านะอ่า เป็นปรับขึ้นลงไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่หางไฟฟ้านะครับ เป็นการปรับไฟฟ้า ก็นี่นะครับ ไมล์ก็ ไมล์ก็แค่หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ สภาพ อ่า เดี๋ยว จะมาติดเครื่องดูกันนะครับ ไม่ได้คลิปเดียวกันเลย นะครับ จะมาลองนะครับ เดี๋ยวไปดู ดูนิ่งๆนะครับเครื่องนิ่งๆนะครับ ไปดูวิดีโอกันนะครับ นี่เป็นวิดีโอ ปั่น เดินหน้านะครับ เดินหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่นะครับ ปั่นกลับหลังนะครับ นี่คือข้อดีนะครับ ลูกเล่นนะครับ ก็จะมี ได้ครับครับเล็กๆนะครับ ช้าเร็วนะครับ